แหล่งน้ำบนโลก
น้องๆทราบไหมครับว่า นอกจากพื้นดินที่เรายืนอยู่ทุกวันแล้ว โลกของเราก็ยังมีส่วนที่เป็นพื้นน้ำอีกด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งน้ำบนโลกนี้กันครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วน้ำที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มาจากไหน เราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่หยดน้ำเองนะคะ วันนี้พี่หยดน้ำรับอาสาพาน้องๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดแหล่งน้ำตามธรรมชาติกันค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ โลกของเรามีพื้นที่ส่วนที่เป็นน้ำมากถึงสามในสี่ส่วนของพื้นผิวโลกนะคะน้องๆ ซึ่งพื้นที่เหล่านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติค่ะ เรามาดูความหมายของแหล่งน้ำตามธรรมชาติกันก่อนนะคะ แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ก็คือแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แหล่งน้ำเหล่านี้ใช้เวลาในการเกิดนาน น้ำที่ถูกกักเก็บไว้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติเหล่านี้ ส่วนใหญ่มาจากน้ำฝนค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆพอจะทราบไหมคะ ว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติบนโลกนี้มีอะไรบ้าง ลองบอกให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ เอาละค่ะ หลังจากช่วยกันคิดกันไปแล้ว น้องๆคงอยากจะทราบกันใช่ไหมคะ ว่าที่เราคิดกันไปนั้นถูกต้องไหม เรามาดูกันเลยค่ะ แหล่งน้ำบนโลกของเรามีทั้งหมดสามแหล่งด้วยกันนะคะ คือแหล่งน้ำผิวดิน แหล่งน้ำใต้ดิน และแหล่งน้ำจากฟ้าค่ะ เรามาดูกันที่แหล่งน้ำผิวดินกันก่อนนะคะ แหล่งน้ำผิวดินเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป แบ่งได้เป็นน้ำจืดกับน้ำเค็มค่ะ ตัวอย่างของแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำจืดได้แก่ ห้วย หนอง คลอง บึง ลำธาร น้ำตก แม่น้ำ ตัวอย่างของแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำเค็มได้แก่ ทะเล มหาสมุทร ส่วนแหล่งน้ำใต้ดิน คือแหล่งน้ำที่เกิดจากผิวดิน ซึมผ่านชั้นใต้ดิน ลงไปสะสมอยู่ระหว่างช่องว่างในดิน หรือในโพรงของชั้นหิน บนโลกของเรายังมีแหล่งน้ำอีกแหล่งหนึ่ง นั่นก็คือแหล่งน้ำจากบนฟ้านั่นเองค่ะ น้ำจากฟ้าคือน้ำที่อยู่ในบรรยากาศหรืออยู่สูงกว่าระดับผิวดินขึ้นไปค่ะ น้ำจากฟ้าประกอบด้วย น้ำที่อยู่ในสถานะที่เป็นไอ เช่น เมฆ หมอก น้ำที่อยู่ในสถานะที่เป็นของเหลว เช่น ฝน และน้ำค้าง น้ำที่อยู่ในสถานะที่เป็นของแข็ง เช่น ลูกเห็บ และหิมะ เป็นต้นค่ะ น้ำจากฟ้าเหล่านี้สามารถตกลงมาสู่พื้นได้โดยตรง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำเหล่านี้จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำตกลงมาในภายหลัง และน้ำที่ตกลงมานี้ เราก็สามารถกักเก็บเป็นน้ำผิวดินต่อไปได้ค่ะ น้ำบางส่วนที่กักเก็บไว้ก็จะไหลซึมลงไปในชั้นใต้ดิน เรียกว่าน้ำใต้ดิน
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
มาถึงกิจกรรมกันนะครับ ให้น้องๆดูว่าภาพต่อไปนี้มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งใดบ้างนะครับ แหล่งน้ำตามธรรมชาติก็คือแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้ำที่ถูกกักเก็บเอาไว้มาจากน้ำฝนครับ เราสามารถแบ่งได้เป็นสามแหล่งใหญ่ๆก็คือ แหล่งน้ำผิวดิน ก็คือแหล่งน้ำธรรมชาติที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป แหล่งน้ำใต้ดิน ได้แก่ น้ำบาดาล น้ำบ่อ และแหล่งน้ำจากฟ้า ได้แก่ หมอก เมฆ ฝน น้ำค้าง ลูกเห็บ และหิมะครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมกันนะครับให้น้องๆดูว่าภาพต่อไปนี้มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งใด มาดูเฉลยกันนะครับน้องๆ น้ำผิวดินเป็นน้ำที่เราพบเห็นบนผิวโลก มีทั้งที่เป็นแหล่งน้ำจืดและแหล่งน้ำเค็มครับ ในข้อนี้น้ำผิวดินก็คือ มหาสมุทร ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำเค็มครับ แหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบ่งได้สองแหล่งใหญ่ๆ ก็คือ แหล่งน้ำผิวดินและแหล่งน้ำใต้ดิน ทะเลจัดเป็นแหล่งน้ำผิวดิน ทะเลจึงเป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ แม่น้ำถือเป็นแหล่งน้ำผิวดินที่เป็นน้ำจืดครับ น้ำค้างเป็นน้ำที่อยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวที่เกิดจากแหล่งน้ำฟ้าครับ แหล่งน้ำฟ้าที่อยู่ในสถานะที่เป็นของแข็งได้แก่ หิมะและลูกเห็บครับ เวลาความรู้ของเราก็หมดลงอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้บ๊ายบายครับ